สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องสบายดีสุหมองสุบอนเนาะพี่น้องมื้อนี้ สาวซุยกับน้องอีพี่น้องค่ำแล้วพี่น้องก็ตะเวนสิตกดินแล้ว พากันนักมาแต่ตัดหญ้าแล้วพี่น้องแล้วก็เลยเลยออกมาเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีปะลูกไหมลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้กา มึงดูพี่น้องได้ของกินออกมา
มาม่า
มาม่าซองแก๊สพี่น้องแต่ว่าตัวนี้นะเอาเป็นรวมกันเลย ก็เลยได้เป็นแบบนี้ได้เป็นธง สามสิบห่อแต่ว่ามัน
ในกระป๋ากระป๋อง
มันสิมีหลายรสพี่น้องแต่ว่าตัวนี้นะสิมีรสเดียวเย็นตาโฟแต่ว่าสิแซ่บแซ่บพี่น้อง เฮาว่าแซ่บพี่น้องเฮาก็เลยเอาไม้เพิ่นเนาะ เฮาก็ซื้อไว้กันพี่น้องเอ้ยแก๊สหนึ่งพี่น้องซื้อไว้ป้าไว้เยอะมีเขียวแล้วก็มีหมักแตงเนี่ยพี่น้องแล้วก็มีปลากระป๋องน้ำพี่น้องเอ้ย
ปลาปลาก ปลากระป๋อง
มื้อนี้สาวซุยก็ได้เป็นสะพานบุญพี่น้องให้ป้าโอ้หัว ให้ป้าน้องยูกิพี่น้องเอ้ย สะพานบุญตัวนี้ก็สิตกไปฮอด นั่นแหละพี่น้อง ป่วยไปให้เบิ่งพี่น้องเลยนะ นานแล้วเนาะพี่น้องที่ครอบครัวยายแปรนี่บ่ได้หับ บ่ได้หับของเนาะพี่น้องเนาะจังได้ก็ขอบคุณขอบคุณไปนางหลายๆที่เพิ่น ซอยเรือเนาะไปเดี๋ยวซาซุยสิเอาไปให้สุเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเลยออกมาเอาจีหล่อพร้อมพี่น้อง จีหล่อสั่งเพิ่นไว้นะหาร้อยโตพี่น้องเอ้ยสั่งเพิ่นไว้นะ สั่งน้องโพสีกับอันไว้กับยายแปรเมียนพี่น้อง มาหอดละพี่น้อง มาเพราะว่ายายแปรบ่อยู่พี่น้องเอ้ยยายแปรไปอัน เอายายายาเพื่อยาเมานี่หรือยาหยัง
เฮ้ยยาสูบนั่นแหละยาเมานั่นแหละ
ไผสูบพอเฒ่าบ่
เราเองนั่นแหละ
เอายายแปรสูบยาติมึง
โอ้ยมึงห้องก็เห็นนะบ่เฮ้ย
เอ้า เมาแท้ติสี
ตะกี้นะเราสูบแค่เดี๋ยวนะเราเริ่มห่างแน่แล้ว หลัง
อาลีติสีกูก็บ่
โอ้
อาลีติสี
เราไปสูบอะไรมา
เอา อะไรพัดกูเกิดได้ไงมากกูบ่ได้ฮู้เลยได้สี
ว่าอย่างกัน
อ้าวก็กูบ่ฮู้อะไรกูบ่ได้เคยเห็นเราสูบ
บ่แล้วก็สูบมัน เมื่อเมื่อละกอกไงล่ะเฮ้ย
โอ้ยายแปรสูบยาเมาโอ้ห้อมสิใบตอง
เออตะกี้แต่ช่วงนั้นเราสูบอยู่ช่วงตอนพ่อเองอยู่นั่นแหละเฮ้ย
โอ้แล้วมาห่าง
เพราะว่า เออแล้วเราก็เลยห้างมันบ่มียาสูบแล้วเราก็เลยห้างออกห้างออกอะดิ
อ
ตะกี้น่ะเฮาปลูกเองนะ
ื ม พี่น้อง
เมื่อละสามเมื่อละสี่กอกแหละ
อืม
แต่บัดนี้มันก็เลยบ่มียาสูบแล้วแล้วห้าง
โอ้
เมื่อละกอกอะละเฮ้ย
ฮัก ฮักกะสิฮู้พี่น้องว่ายายแปรสูบยา สูบกะสูบยาเมาห้ามห้ามใบตองอีปกอีได้พี่น้องแต่ข้าวตะกี้อีได้พี่น้อง
ลาก็
แต่ข้าวตะกี้เพิ่นสูบบุญตะกี้ มามาเห็นแต่น้องซีเฮาพี่น้องเฮ้ยทักทายพี่น้องนะหมอ
เอา
มึงก็ใส่หมวกด้วยสำคนนั้น ป้าทางสั่นนี่มึงเยอะแล้วมึงหิวเขานะ
บอกกว่านั้นเฮ้ยแสบมือห้ามือ
ฮะอ่ะทักทายพี่น้องนะเว้ย ใส่หมวกสำโจรพี่น้อง
ส่วนพี่น้อง
โพสมาว่าถึงเวลาแล้วมาว่า
อืม
อีซีสู่ตายพี่น้องเลย ได้จักร้อยเฮ้ย
สี่ร้อยห้าสิบเฮ้ย
โต๊ะผู้เดียวแม่นบ่
บ่ห้าสองร้อยห้าสิบเฮ้ย
โอ้ ยายแป้น่ะ
หก
สองร้อย
อืม
สามสี่สี่ร้อยสิบถูกต้องเลยพอหาสั่งนางไว้ หาสั่งนางไว้หาร้อยโตเลย พี่น้องเลย
แต่มันเขาบอกกลก่อนแหงกูได้หอนหาได้สามร้อยเลยเฮ้ย
อืมจิหล่อแต่ว่าอ้วนอ้วนพี่น้อง เพิ่นหายามันค่ำมาเด้พี่น้องเฮาก็เลย เฮาก็บ่อยากให้จิหล่อแฮมคืนอย่ามันตายนำก็เลยโทรมาโทรมาบอกเพิ่นก่อนว่าเฮ้ยใส่ขี้ถาเองเด้อเดี๋ยวเองไป
ป่านี่แหละ
ก็สิใช้น้ำกันหั้นแหล้วพี่น้องแต่ว่าให้เพิ่นน่ะใส่ก่อน มาก็สิใส่น้ำกันหั้นแหล้วเพราะว่าคันเอาเมื่อ
ใส่ก่อนนะ เอง
เมื่อเมื่อมืดพยานมันใส่บ่แล้วนี่พี่น้องพยานมันยานมันตายแล้วมันสิเป็นบ่แซ่บติ ต้องสดๆได้พี่น้องเฮ้ยมาหาก็ใส่ได้ซำนี้ อุ้ยจิหล่อจะเป็นอ้วน
เบิ้ง มันช่วยยังตีอยู่ยังบ่ตายอยู่
อืมอย่างมันโล นี่พี่น้อง ตึ๊กตึ๊กอื
ไปเห็นเองเลย
ม อ่อนซ่อนเลยมีแต่ตัวอ้วนๆจิหล่อทางนี้ ดากตุ้ยตุ้ย
ทางนั้นดิเฮ้ย
ทางนั้นมันบ่ตุ้ย
ทางหน้าจอคือกระดูกตาย
โย
คือหมาตายนี่
อีหนาว เดี๋ยวรอยายแปรมาก่อนพี่น้อง เพิ่นสิดีใจสำใดพี่น้องเอ้ยเฮาได้ของมาฝากเพิ่นเยอะแยะเลยพี่น้องมื้อนี้พร้อมทั้งเงินค่าจิหล่อ ค่าจิหล่อนี่ก็มีเซอร์ไพรส์อีกได้พี่น้องเอ้ยรับรองว่าซุเพิ่นคาดบ่ถึงแน่นอนพี่น้อง ตัวขายนี่ร้อยโตต่อเท่าไหร่เฮ้ย
เก้าสิบเฮ้ย
เก้าสิบบาท
แม่น
ร้อยร้อยโตต่อเก้าสิบบาทนางขายนะพี่น้อง บ่บ่บ่ถือบ่ถือต้นละบาทเนาะนี่ละบาทหนึ่งจังซี่ จังสิฮอดจังสิฮอดร้อยบาท ร้อยโต
อืม ลอยโตอีกได้
อืม
ยังสิบ ว่าว่าบาท
<laughs> กูลืมพี่น้องมึงยังสิบบาท
ยังสิบบาทกูเดินก่อน
กูก็งงตัวเองกันกูก็เหมือนบอกกูว่ากูก็ขืดไปนำกูสิงง
บาทหนึ่งบาทหนึ่งมันก็ เก้าสิบเอ็ดบาทหรอ
เก้าสิบเก้าอีน้องมึงโอ้พี่น้องยังอีกสิบบาทจังสิฮอดต้นถึงต้นละบาทเนาะพี่น้องบ่บ่ถึงต้นละบาทซ้ำแต่รอยายแปรมาฮอดก็คือสิคำเต๋อพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งพี่น้องรอรุ่นเนาะ
พอดีใส่แล้วเฮ้ย
เออพอดีเฮาใส่แล้วพี่น้องเรามาได้สิใส่จิหล่อก่อนพี่น้อง มากับรถล่มเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เทตะล่มกับล่ม ขางขึ้นบาท ตั้งไว้ละโงยเปิ้มผัวผัวเพิ่น อีตานี่นี่อยากปบกล้องในอีตานี่ไปแล้วผู้เล่งเตกเล่งเตง <laughs> เดี๋ยวเมียเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยสิเอิ้นเพิ่นมา เราบ่มากระสางแล้วดอกถ่ายแต่ดาราเฮาแหละพี่น้องดารากำลังอวยกลับขึ้นมาว่าซั่นเดียวนี่ น่าที่ยังบ่ทันฮอด
ยังบ่ฮอดดอก
อ่ะรอเบิ่งรอส้มพี่น้องยายแปรมานะอุ้ยธรรมชาติพี่น้องอยู่เตียงหน้าจะมัน ตะหมวนตะออนซ่อนพี่น้องพวกนี้ พี่น้องพวก งานสลือสลือมาเลย มาแต่เอาเนี่ยก่อยยายแปร
มาจะไปเบิ่งของเลย เอาบ่ได้ เขาไปหาขายเบิด
อืม เจ้าน่ะสูบอีปกอีตี โธ่หากะหูได้นี่ เจ้าสมาเก่งทะยาอีปกกระสูบ
สายมะกรูสายมะกรูแม่
มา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 นั่งพี่ พร้อมด้วยครอบครัวเบิ่งดูจักบาท กล่องกระแต
โอ้ยเต่าพ่อมึงอาจจะค่อยนะปะ เลี้ยงตับ
ตัว
พูดไปพูดไปพูด
เออนางหาก็ได้เฮ้ย นางสวยๆยายแปรปุ้ย หัวยองทองปุ้งพี่น้องเอ้ย
อ้อ สบายดีพี่น้อง
เออ
<coughs> มาจะไปหาอันจิโร่ เตงน่ะไปดอนนี่อีซีไปดอนหลุม
อืม
อยากเบิดแล้ว
อืมอยากเบิดละเขาใส่น้ำ มาดูมันดีดมือเขาเหลือจนหย่อยค่ะ จะไปเห็ดจะได้ยัง
ไปดิพูด
อีน้อยอีน้อย มามาค้นของให้แม่เฒ่าลูก อ่ะมาค้นมาเบ้ย เอาไปนี่ของกินทั้งนั้นนี่ แหล่นดองๆนะมัน ดีใจอยู่บ่ยายแปร
ดีใจ
ปากนะ
เออหิวไปลูกหิวไป
มามามาป้าโธ่
เออ
ให้งั้น ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อเพิ่นผู้ฝากมาใหายกัน
ป้าน้องยุกิเพิ่นซื้อให้
อืม
ให้ ให้อยู่ให้กินในครอบครัวเฮินซานไอ้หม่ำขอบคุณแม่ป้าไหมลูก ขอบคุณเด้อป้า
ขอบคุณนะป้า
เออนางงามๆที่ขอบคุณเด้อป้าก็ดี
ยังอัน
มาก่อน
ไป
<laughs> มาม่าแต่ตัวนี้มันสิเป็นรสแซ่บตัวเนี้ยในกล่องที่ชมพูนี่แซ่บที่สุดอย่ากินดิบได้อเฮ้ยไว้กินกับข้าว เอาไว้เออไว้กินกับข้าวสบายต้ม นางลงเอาไว้นางลงงามๆอ่ะนบนบยกมือนบเช้าสิแคบนี่ เอายายแปรนบพร้อม เฮาสิแคบผูบบานหนึ่งเออเออ
ให้เพิ่นเลิกถือเลขสามโตเด้อ
อืม
อันที่สิบหกนี่
สาธุไปหอดไปถึง
อยู่ดีมีแห้ง
เออนี่เฮ้ยสีสีชมพูมันเป็นเย็นตาโฟแซ่บ
จับเบย
แซ่บ และบัดนี้ จิหล่อมื้อนี่ได้สี่ร้อยอันห้าสิบเนาะ แล้วเฮาสิจ่ายให้มันครบห้าร้อยบ่แล้วให้ชุบเจ้าติดหนี้เฮาเด้อบ่แล้วเฮาสิมาเอามาขัวกินเด้อเฮ้ยมึงโอเคบ่
โอเคเฮ้ย
แล้วบัดนี้นี่จิหล่อนี่สิเจ้าขายร้อยหนึ่งต่อเก้าสิบบาทแม่นบ่
แม่น
เออแต่ว่าป้าอีนางแล้วว่าให้ชุบเจ้าโตละสองบาท มึงดีใจบ่เฮ้ย
ดีใจ
เย่เด้อแม่เฮ้ย มึงก็เย่ให้มันถึกจังหวะเด้อเว้ยเย่สิอีเดามึง ดีใจบ่ยายแปร
ดีใจแล้ว
ตายแล้วเนาะยิ้มจนบ่ฮุบพี่น้องเอ้ย
ป้าโต
หวาน อยู่เตียงไห้เตียงหน้ามีมาม่าต้มความสุขของยายแปรพี่น้องเอ้ยบ่ต้องมีหยังหลายชีวิตพอเพียง บาดนี้เฮ้ยสีมึงคูณดูหาร้อยโตโตสองบาทตกอยู่เท่าไหร่ ตกอยู่เท่าไหร่
หาเลยโต
อืม ก็ตกอยู่พันหนึ่งเลย
พันหนึ่งเลย
พันหนึ่งเต็มๆเนาะ
แม่น
อ่าดีใจปะยายแปร
ดีใจ
เย่นะแม่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเงินให้ยายแปรก่อนพี่น้อง ยายแปรกับอีซีอะไรพี่น้องเอ้ยสิจะแบ่งกันเด้อมันไปเฮ้ยซี ก็ปวดจะมาจับเงินเบิดตัวสีใสขี่อยู่หัน
ใส่ขี่ซะก่อน
ใจฉีเฮ้ย
เออ อ่ะมาแล้วก็แบ่งกันเอาสิเจ้าเอา ยายแปรหนึ่งพันบาท คุ้มบ่เฮ้ยซี
คุ้มคุ้มเฮ้ย
นานกูอ่าจับเงินจับเงินยายเออโอ้ยายแปรยิ้มยามพี่น้อง
ปาดโธ่หื่นแล้วเฮ้ย
อืมพื้นนี่คือตื่นเต้นพี่น้องดีใจ เพิ่นว่าพื้นภาษาบ้านเฮาว่าพื้น
หื่นแล้วเฮ้ย
หาร้อยโตพันบาท เจ้าเอ๋ยโตละสองบาทเราหายชูเจ้า คุ้มบ่เฮ้ย
คุ้มคุ้มเฮ้ย
เอ็งว่าสุดๆเลยได้นี่ผู้ใดผู้ใดกินกันดิ มาม่ากับซองแก๊สทั้งหมกแตงใช่ละปลากระป๋องไม่ใช่ละ
ปลากระป๋องเด่น
เออปลากระป๋องกะโลหนึ่งสิบกล่อง สิบแพ็คกาแม่ครัวแซ่บที่สุดแหละฮะแซ่บที่สุดของปลากระป๋องสำหรับเฮาพี่น้องสำหรับไพ่กระแซ่บเพื่อกันแหละกันว่าซ้ำแม่ครัวนะ มักอยู่บ่ หืม เฮ็ดแปร
มา
มักอยู่ปลากระป๋อง
มามา
มักมักนี่มักแตงเนี่ยเอาไปผ่ากินนี่สองหน่วย สุกไปแล้ว อามีหยังอยากบอก เพิ่นอยู่บ่อยากบอกป้ายุกิอยู่บ่ที่เพิ่นซื้อของให้กิน
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้ถือเลขค่ะแล้วเสียได้จ้ะ
เออ เออ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งที่สองกันแล้วเฮ้ย
อืมสาธุ
อ่า
ผัวก็ยิ้มยำยามย่างไปพวกพี่น้องเอ้ย ตาซ่อนขางเห็นแนวกิน
อยู่กะผู้อยู่กะหา
เออ
กับพักกันลวกกินแล้วแมลงนี่
อืม กินแล้วก็ก็เรียกว่าคืองวดก่อนเนาะได้กินอิ่มได้กินเลยได้กินแล้วก็อิ่มแล้วอ่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้กินแล้วก็อิ่มคือกันนั่นแหละพี่น้อง <laughs> งวดก่อนเราก็ยังอยากรู้ว่าอยู่พี่น้องอยู่ว่าคนยายแปรพี่น้องเลยยังส่งตื่นกล้องอยู่ ยังลายอยู่เฮ้ยซี ใส่ขีนะ
ยังจากประตูเลย
เออยังเช้ากับโตยังบลายปานใด
เลิกไปใส่ก่อน
เออไป
เอามาพี่แม่ ห้าบาทฉันเงินไปพันนะ ยาวฝันให้เจ้า
เอามาพี่แม่เฮาบายซะเงินใบพันมันวะ ดูพี่น้องเมียนมับ
ไปแล้วเด้อ มามือแรง
มับมือแรงมึงสิไปไสมึงจะมับมือแรงนะสิ
มาบนอนแล้ว
<laughs> บ่
ป้าตัวละสองบาท
เอาไปเมียนพ่อเท้า
พอเท่าได้เงินหาร้อยคนน้องบ่นี่
อืม
พอเท่าได้หาร้อยคนเดียว
เอายัง
ห้วยเจ้าแล้วเฮ้ย
เพื่อน
เพิ่นหายต้นละสองบาทไหน
ไปเอาเสื้อ
ดีใจอยู่บ่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ไหนโตละสองบาทผู้ได้หัน
ใจอยู่
เออ
ลาย
เพื่อน เก็บไปเมียนไว้อยู่ไว้กิน เพิ่นได้เงินมากเพิ่นก็ให้สามีเพิ่นถือพี่น้อง เมียเพิ่นนะ
ไว้เสียไปตัดผมอยู่ได้นี่
เมียที่ดีเด่น
หาเสียงมาหน่อย
สิเบิดเลยพี่น้องเลย สี่ร้อยห้าสิบตัว ยังบ่หลายปานใดพี่น้อง
แล้วไปเลย
สี่หา
สี่ร้อยห้าสิบ
อืม ได้สี่ห้าสิบโตสี่ร้อยห้าสิบโต
ขี่ให้ห้อง
ซื้อเห็ดย่างชูอ่ะนะ
เก็บปืน
ตายเด็กน้อยพวกนี้มีเวียกมีงานละบาทนี่ เอาพี่น้องเอ้ยห้าสิได้ล่าขีบสำนี่แหละขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่เอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายป่าอีนาง พอกันคลิปหนะ
ไปหนึ่งเลย
ขอให้สมมัน ความ
ไปทาง
ปากความเว้ายายแปร
ไปทาง
ให้สมมันความให้พรยายแปร
มาเยอะๆไปทางไหนมันไปนำ
สาธุ